ช่วงนี้เด็กๆเรียนออนไลน์ที่บ้านกันเยอะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้มีโอกาสในการสอนเด็กๆในการเขียนมากขึ้น อาจจะเกิดความสงสัยว่าเด็กๆจับดินสอได้ถูกต้องหรือเปล่า วันนี้คุณครูกุ๊กไก่จะมาพูดถึงพัฒนาการในการจับดินสอของเด็กๆค่ะ ในเด็กวัยหนึ่งขวบหรือหนึ่งขวบครึ่ง เด็กจะจับดินสอแบบกำค่ะ โดยที่เด็กจะใช้การขีดเขียนโดยที่ขยับไปทั้งแขน ซึ่งจะทำให้ควบคุมในเรื่องของการเขียนได้ง่าย ดังนั้นในเด็กวัยนี้ควรที่จะใช้สีแท่งอ้วนๆ หรือว่าใช้สีเทียนในการขีดเขียนนะคะ ในเด็กอายุ สองถึงสาม ขวบ เวลาจับดินสอเด็กก็จะใช้การกำทั้งมือเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการจับแบบคว่ำมือแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาขีดเขียนก็จะขีดเขียนไปทั้งมือเหมือนกันค่ะ ในช่วงเด็กวัยสามขวบครึ่งถึงสี่ขวบ ในเด็กวัยนี้จะเริ่มจับดินสอได้ใกล้เคียงกับท่าที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะ โดยการจับของเด็กก็จะจับแบบสามนิ้วหรือว่าสี่นิ้ว โดยการเคลื่อนไหวในขณะเขียนก็จะยังเขียนไปทั้งแขนเหมือนเดิมค่ะ ในเด็กวัยนี้นะคะ ควรที่จะใช้ดินสอสามเหลี่ยม หรือว่าดินสอที่มี pencil grip เพื่อช่วยในการเขียนได้ดีขึ้นค่ะ ในเด็กวัยสี่ขวบครึ่งถึงหกขวบ ในเด็กวัยนี้ก็จะจับดินสอได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ โดยเป็นการจับดินสอสามนิ้วแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเด็กจับดินสอได้ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็จะเขียนโดยการคุมน้ำหนักมือได้ดี แล้วก็จะไม่เมื่อยนิ้วค่ะ ซึ่งในเด็กวัยนี้ เวลาเขียนก็จะเริ่มใช้ข้อมือในการเขียนได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ การที่เด็กจะจับดินสอได้ดี เด็กจะต้องมีกล้ามเนื้อมือที่พร้อม โดยเฉพาะสามนิ้วที่ใช้ในการจับดินสอค่ะ กิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้ นั่นก็คือกิจกรรมคีบ บีบ หนีบ ตัด ดึง ที่คุณครูเคยพูดไปคลิปก่อนหน้านะคะ การตัดกระดาษเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ ซึ่งในเด็กแต่ละวัยก็จะมีความสามารถในการตัดกระดาษที่แตกต่างกันค่ะ ในเด็ก สองถึงสาม ขวบนะคะ ในเด็กวัยนี้จะสามารถถือกรรไกรแล้วก็เปิดปิดได้ค่ะ โดยที่จะเริ่มตัดกระดาษให้ขาดออกจากกันเป็นเส้นสั้นๆได้นะคะ ในเด็กวัย สามถึงสี่ ขวบ เด็กวัยนี้จะเริ่มตัดกระดาษตามเส้นหนาๆได้แล้วค่ะ แล้วก็จะสามารถตัดกระดาษ เอ สี่ ให้ขาดออกจากกันได้ค่ะ ในเด็กวัย สี่ถึงห้า ขวบ ในเด็กวัยนี้จะเริ่มตัดกระดาษเป็นรูปทรงใหญ่ๆได้ค่ะ ในเด็กวัย ห้าถึงหก ขวบ จะเริ่มตัดกระดาษรูปทรงต่างๆที่มีขนาดเล็กลงได้ค่ะ และในเด็ก หกถึงเจ็ด ขวบนะคะ ในเด็กวัยนี้จะสามารถตัดกระดาษแข็ง ตัดผ้า หรือว่าตัดกระดาษเป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ ในการฝึกใช้กรรไกรนะคะ ก็จะมีกรรไกรหลายรูปแบบที่จะช่วยฝึกให้เด็กใช้กรรไกรได้เก่งขึ้นค่ะ ในเด็กที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็จะสามารถใช้กรรไกรแบบนี้ได้ค่ะ กรรไกรแบบนี้เด็กๆก็จะแค่บีบแล้วก็กด ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ในการเปิดปิดกรรไกรค่ะ เมื่อเด็กสามารถขยับมือเพื่อเปิดปิดกรรไกรได้คล่องแล้ว เราก็จะให้เด็กเริ่มเรียนรู้ที่จะสอดนิ้วเข้าไปในกรรไกรค่ะ ซึ่งกรรไกรแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถที่จะสอดเข้าไปในสองรูนี้ เพื่อที่จะช่วยให้เด็ก control กรรไกรได้ดีมากขึ้นค่ะ และเมื่อเด็กเรียนรู้ที่จะใช้นิ้วในการขยับกรรไกรได้คล่องแล้ว ก็ให้เด็กๆใช้กรรไกรธรรมดาในการฝึกตัดกระดาษได้เลยค่ะ ถ้าหากเด็กๆสามารถใช้กรรไกรได้คล่อง เด็กๆก็จะรู้สึกสนุก แล้วก็สามารถทำกิจกรรมที่หลากหลายได้มากขึ้นด้วยนะคะ